คุณแพรรี่มองว่ามันมีช่องโหว่ช่องว่างอะไร ในวัดที่มันทำให้มีคนไปแอบแฝงไปหาประโยชน์ แล้วมันก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตได้อีก
ช่องว่างอันเดียวเลยคือที่สำคัญที่สุดคือความศรัทธาค่ะ
ค่ะ อืม
ความศรัทธานั่นแหละคือช่องว่างที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าคนเราพอศรัทธาโดยเฉพาะคนพุทธศรัทธาพระศรัทธาผู้วิเศษด้วยนะคะแล้วเราก็จะไม่ค่อยตั้งคำถามเราจะรู้สึกว่า
ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามเพราะถ้าสมมติเป็นเคสพระนะพระท่านมีศีลมากกว่าเราอย่าไปตั้งคำถามทำบุญแล้วตั้งคำถามแล้วเดี๋ยวเป็นบาปแล้วเดี๋ยวไม่ได้บุญหรือกับผู้วิเศษอย่าไปตั้งคำถามเพราะเราไม่มีคุณวิเศษแบบเขาเราไม่มีญาณแบบเขาเราไม่มีสื่อกระซิบแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปตั้งคำถามเพราะเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยพอเราใช้วิธีคิดโดยความศรัทธาแล้วเราไม่ตั้งคำถามแบบนี้การถูกหลอกอันนี้หนูพูดกว้างๆนะคะการถูกหลอกการตกเป็นเหยื่อก็จะยังมีอยู่เรื่อยไปเหมือนทำบุญแล้วไม่ตรวจสอบอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะ
สมมติหนูเชิญชวนอย่างเงี้ยสมมติหนูเป็นพระหนูบอกมาทำบุญกันญาติโยมปล่อยโคปล่อยกระบือแล้วเราก็ศรัทธาสมมติว่าญาติโยมศรัทธาในตนหนูก็จะบริจาคแต่จะมีสักกี่คนที่เข้าไปดูว่า วัวหรือควายที่บอกว่าจะทำบุญจะไถ่มีกี่ตัวไถ่จริงไหมไถ่แล้วไปไหนยังไงอย่างเงี้ยไม่มีคนตามแล้วทำแล้วก็จบเอาความสบายใจคนพุทธชอบมีคำพูดว่าทำบุญเพื่อความสบายใจ
อืม ค่ะ ค่ะ